สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาตอนนี้ เขาคิดว่า ตอนเนี้ย คุณไม่ได้รักเขาแล้ว คุณเคยรักเขารักมากด้วย แต่ตอนเนี้ย คุณไม่ได้รักเขาละ คุณเหมือนเป็นอิสระจากเขาอะ ความรู้สึกหัวใจของคุณ เหมือนเป็นอิสระแล้ว พร้อมที่จะ move on พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า เหมือนปลดปล่อยตัวเองได้แล้ว ไม่มีอะไรติดค้างคาใจ อะไรที่เคยสงสัย ไม่อยากรู้ ไม่อยากรับฟัง ไม่อยากรับรู้อะไรอีกแล้ว คุณอาจจะเคยตั้งคำถาม เคยมีความสงสัย ว่า เพราะอะไรเขาถึงเปลี่ยนไป ทำไมเขาถึงเย็นชา ทำไมเขาถึงไม่ใส่ใจ ทำไมเขาถึงไม่แคร์ ทำไมอยู่ๆเขาเปลี่ยนไป ทำไมเขาหายไป คือแล้วแต่สถานการณ์นะคะ ไอ้คำถามอะไรทั้งหลายที่มันอยู่ในหัวคุณ ที่มันอยู่ในใจคุณน่ะ คุณเคยต้องการคำตอบจากเขา คุณเคยสงสัยอะไรหลายๆอย่างในตัวเขา แต่ตอนเนี้ยคุณไม่สนใจไอ้ความลับเหล่านั้นละ ประมาณว่า ช่างมันเถอะ จะอะไรก็แล้วแต่ จะมีความลับอะไรก็แล้วแต่ ไม่อยากบอกก็ไม่ต้องบอก ไม่เป็นไร ตอนนี้ไม่สำคัญละ ฉันไม่อยากรู้ละ <laughs> แล้วก็พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า รู้สึกสบายใจ มากกว่าเดิม เมื่อไม่ได้รักแล้ว เมื่อไม่ได้สนใจใยดีอะไรแล้ว แล้วเขาก็ยังรู้สึกอีกว่าคุณมองเขาในแง่ร้าย ในแง่ลบ เหมือนกับเข้าใจอะไรเขาผิดบางอย่าง แล้วก็ ตัดสินใจไปแล้ว แต่ความจริงอะเราก็มองว่ามันไม่ใช่ความผิดของคุณ ถ้าเกิดเขามีความลับอะไรบางอย่างที่ไม่ได้บอกคุณ มันก็ไม่ผิดถ้าคุณจะคิดในแง่ลบ ในแง่ร้าย มันก็มีความเป็นไปได้อะเนาะ คุณก็อาจจะคิดไปทางนั้น ก็เขาไม่อธิบายกับคุณเอง แต่เขามีความรู้สึกว่าคุณคงตัดสินเขาไปแล้วอะว่าเขาคงทำเรื่องไม่ดีหรือทำตัวไม่ดีหรือคิดไม่ซื่ออะไรกับคุณอย่างเงี้ย คุณก็เลยแบบโอเคงั้นพอละ ไม่อยากรับรู้อะไรอีกแล้ว ความรักของเธอฉันก็ไม่ต้องการแล้วเหมือนกัน จริงๆคุณเคยรักเขามากคุณน่ะรักเขาเขารู้ คุณเคยคิดว่าเขาเป็นคนที่ใช่ ถึงแม้ตอนเนี้ยเขาก็ยังรู้สึกว่าคุณรักเขานะ แต่ทุกอย่างมันพังอะมันพังมันพลาดมันแบบคือคุณทนมานานแล้วแล้วคุณทนไม่ไหวแล้ว คุณทนแบกรับความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างที่คุณไม่โอเคกับตัวเขา ต่อให้คุณรักเขามากแค่ไหนต่อให้คุณจะแบบ อยากจะ สานสัมพันธ์กับเขาต่อหรือ ยังรอคอยให้เขา ติดต่อมาแต่บางทีเนี่ย ตอนเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกว่า มันสายไปแล้วเพราะว่าคุณรอมานานแล้วคุณอดทนมานานแล้วแล้วคุณไม่ไหวอีกแล้วอ่ะคุณแบกรับความรู้สึกเหล่านั้นไม่ไหวอีกแล้ว รักมากแค่ไหนก็ไม่ทนแล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณเคยเจ็บปวดนะคุณเคยเจ็บปวดเพราะเขา เพราะคำพูดของเขาเพราะการทะเลาะกันหรือการมีปากเสียงหรือการมีเรื่องขัดแย้งอะไรกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการคำพูด แต่ว่าตอนเนี้ย คุณ ไม่เจ็บปวดแล้วอะ คุณอาจจะ เคยแคร์คำพูด อะไรของเขาบางอย่างอะที่มันเสียดแทงมันเจ็บปวดหัวใจคุณอะ แต่ณตอนนี้เวลานี้อะเขารู้สึกว่าคุณไม่ได้แคร์แล้ว คุณ เลิกกังวลเลิกกลัวเลิกคิดมากเลิกเจ็บปวดแล้ว แล้วคุณก็พร้อมที่จะ move on จริงๆนะ คุณพร้อมที่จะ move on คุณไม่อยากอยู่กับปัญหา ไม่อยากมีเรื่องเครียด ไม่อยากจะต้องมาทะเลาะอะไรกับเขาอีกแล้วอะ ทีนี้ขอดูในฝั่งเขาบ้างนะ แล้วตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดหรือรู้สึกยังไงกับคุณ จริงๆเขายังอยากไปต่อกับคุณนะ เขายังอยาก พยายามอีกครั้ง อยากไปต่อ แต่มันสายไปหรือเปล่า ฮะ เพราะว่าเหมือนคุณแบบ คุณพร้อมจะไปแล้วอ่ะ คือคุณไม่เอาอะไรจากเขาแล้ว ไม่ต้องการอะไรเขาจากเขาแล้วอ่ะ แล้วเขามาเพิ่งรู้สึกตอนนี้ แบบ มันการเปลี่ยนแปลง คือเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ เขาอยากจะ เนี่ยให้ความยุติธรรมกับคุณ ชดใช้อะไรบางอย่างที่เคยทำผิดทำพลาดกับคุณ หรือเคยทำให้คุณเสียใจ เปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงจาก การเลิกลา การจบ การห่างหาย เปลี่ยนมาเป็นแบบ มาจริงจัง หันมาจริงจัง หันมาใส่ใจ มามีคอมมิตเมนต์กับคุณอะไรอย่างเงี้ย ขอดูหน่อยนะ มันสายไปหรือเปล่าเนี่ย ความสัมพันธ์เนี่ย ฮะ สายไปไหม ลึกๆแล้วในใจของคุณเนี่ย ก็ยังโอเคอยู่นะ คือถ้าเขาจะกลับมาจริงๆ แล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริงๆ หรือว่าเขา จริงจังจริงใจกับคุณจริงๆอะ เนี่ย ถ้าเขาแบบแสดงให้คุณเห็น คือคุณ ตอนเนี้ยคุณอาจจะแบบ โอเค เหมือนแบบ มันไม่ได้โกรธ ไม่ได้อะไร ไม่ได้ต้องการอะไรจากเขา ไม่ได้คาดหวังกับเขาว่าอย่างนั้นเถอะ แต่ว่าถ้าเขากลับมาคุย อะก็ยังคุยกันได้อยู่นะเนี่ย 3ถ้วย ยังเหมือนแบบอาจจะเริ่มแบบคุยเป็นเพื่อนกันก่อน อาจจะต้องเริ่มต้นใหม่ เนี่ย ยังพร้อมที่จะรับฟังนะ ยังปรับความเข้าใจได้ ลึกๆแล้ว แต่มันอาจจะไม่ถึงขั้นกับว่าคุณเวลคัมเขาขนาดนั้น เหมือนแบบกลับมาปุ๊บ แล้วจะให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมเลย หรือว่าคุยดีด้วยเลยอย่างเงี้ย คงไม่ได้ นะคะ คุณจะแบบขอดูก่อน ขอดูพฤติกรรมไปก่อน แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นขนาดที่ว่าไม่คุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อาจจะแบบคุยด้วยน้อยหน่อย อยากรู้ว่าเขาจะมาไม้ไหนอะไรยังไง ดูตามสถานการณ์ไป แต่ถ้ามาดีจริงๆ กลับตัวกลับใจจริงๆ แล้วมาด้วยใจที่แบบจริงจังจริงใจรักคุณจริงๆ ลึกๆแล้วคุณก็ยังแอบให้โอกาสเขาอยู่ นะคะ ทีนี้ อ่ะขอดูไพ่ Oracle หน่อยว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ ถ้าสมมุติว่าได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่จะเป็นยังไง Not today อ่ะ still angry นะ ไม่รู้ว่าใครยังโกรธอยู่ อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่โกรธเขาอยู่ talking มันจะเริ่มจากการพูดคุย คุยกัน มากๆ คุยกัน เยอะๆอ่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคิวปิดก็จะเริ่มทำงานแผงสอนอีกครั้ง เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไปอะค่ะ อย่างที่ผู้อ่านบอกไปว่ากลับมาตอนแรกๆเนี่ย คุณอาจจะยังแบบ ไม่เปิดใจแบบ100%นะแต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นแบบ100%เหมือนกัน เหมือนแบบยังมีเครื่องๆอยู่แหละ แต่ก็ อ่ะก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คุยได้ นิดๆหน่อยๆแต่พอหลังจากนั้นเขาก็จะคุยกับคุณมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยจนละลายหัวใจคุณได้อีกครั้ง แล้วคุณก็อาจจะไปตกหลุมรักเขาอีกครั้ง ประมาณนั้นนะคะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ แล้วถ้าใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัว ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะ รายละเอียดอยู่ในช่อง description ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ